สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official บรรยากาศยามเช้า ที่โดมนะครับ Good morning อุ้ยหยอกหัวกัก Morning
ตำแกแซ่บแม่ตำเอาครัวเลย
Good morning
แต่ตำย่อย่อยู่สวัสดีครับ
Morning Morning
ตำย่อย่อยู่ตำหัวขวงที่ย่ำนั่นกับตำนั่นตำนี้
อ่า Good morning ทำอะไรวันนี้
ขั่วไก่จ้ะ
ฮะ
ขั่วไก่ใต้น้ำ
โอ้ สุดยอดเลย ไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง สูตร ครัวคุณเอม คนโสด พี่น้องมาลวกแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูนะครับผม เอ้าแค่ยังอ่ะ
ตำข้าวคั่วครับ
ตามเพนยัง
ตำใส่ก้อยเนื้อครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นพอหวานพอเลื่อนเนาะสมัยเนาะ
อืม
ครับพี่น้องไก่ใต้น้ำครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ หนุ่ยซีนี่บ่ทันตื่นบ่
คุณแล้วมัน คือจะเท่าแล้วบัดนี้เพิ่นปาดอันบักอันยืนเดียว
อืม บรรยากาศยามเช้าครับผม เวทีก็กำลังรื้อทำความ สวยงามครับ แต่ว่าฉากรอติดอย่างเดียวแม่นบ่
นะ
รอติดรอยิงอย่างเดียวแม่นบ่
โอ้โค้ง
ฉากอันนั้นไหม
โค้งให้แล้ว
ฮะ
อันเฮ็ดโค้งหัวก็ได้ครึ่งหนึง
บ่ ไก่ใต้น้ำนะครับวันนี้ เรามาดูกัน บรรยากาศนะครับ เมื่อคืนซ้อมก็ดึกนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกจักเทื่อครึ้มซื่อๆ อืม อันนี้เอาออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะทาสีใหม่ครับ พี่น้องเพิ่นทาสีครับ ทาสีใหม่ออกใหม่เป็นบางตัว กำลังลุย กินข้าวกับป่นแล้ว แม่นุ้ย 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 บ่ได้ยินนะ นอนวันบ่ ไปบ่มื้ออื่น
ไป
หกโมงหกโมงเด้อ
สิลุกหนึ่งเขาแต่ตีสี่เหรอ
แล้วแต่เจ้าแหล้ว
กินข้าวบ่
ฮะ
กินข้าวหรอบ่
กินแล้วยายว่าเราป่น ป่นปลา
ว่าสิเฮ็ดหยังแล้ว
ไก่ใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวคุณเอมก็จะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูครับ บรรยากาศที่โดมครับ ตอนเช้าๆนะครับ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับ จะจะเป็นเครื่องในที่ลวกแล้วนะครับ แล้วก็ไก่ตัวนี้ก็จะเป็นลวกแล้วนะครับ ผู้ใดได้เนื้อมาวะ
ไม่น่ะ
ฮะ
ไม่น่ะ
กินซกเล็กแล้วมื้อนี้เนาะสุด
อืม มีดแล้วเหรอวะ
อะไรมี
มีดซับ
เหนือมัน เกี่ยงซับ ฟักกันเหรอ
อุ้ย มาทานเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพ่อบ้านพ่อเรือนสิได้ไปอยู่อุบลแล้วครับผม
โอ้
ม่วงสามสิบโอ้คือจะอยู่ใกล้กันแท้วะ ฮะ คือจะได้ไปอยู่ใกล้กันแท้ เขยม่วงสามสิบครับพี่น้อง ค่าดองก็บ่หลายดอกสี่แสน สี่แสนทองสี่บาท เนาะ หาปีเดียวก็ได้เนาะแบบ สุดยอดอีหลี นี่ล่ะข้าสิได้บินมาคือนกเจ้าได้ ข้าสิได้บินมาคือนกเจ้า
เจ้าเวิร์กช็อปเด็กเพื่อน
อิหยัง
อีฟารู้
ฮะ
เพื่อที่พักเพื่อนเลย
บ่
เอาสี่สิบคนยืนอยู่แผ่นแม่แผ่นเดียวแต่จะถ่ายว่าเด็กสี่ขากลางเลย
เออ ว้าย อ่ะแสดงว่าอันตรายเดะนี่เนาะ
บอกว่าเขาเฮ็ดมาแล้วเดี๋ยวออกไว้เข้าไปยืน
อ่ะขอบคุณกำลังใจครับพี่น้อง
เขาเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดได้แล้ว
บ่
เออเขาบอกเขาบอกว่าเยอะเยอะเข้าไปยืนนั่งอย่างนี้เพิ่นพากันไปโผล่อยู่
พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับผม